ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้นะคะ คุณนกก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปท่องเที่ยวนะคะไปเที่ยวเมืองสวงสวรรค์นะคะซึ่ง ที่เมืองแห่งนี้นะคะเขามี การจัดตลาดนะคะตลาดนัดนะคะตลาดนัดเป็นตลาดนัด เขาจะเรียกว่าไทย market นะคะตลาดนัดคนไทยนะคะ ซึ่งเป็นชาว เจ้าของที่จัดเป็นชาวสวีเดนนะคะเขาก็คงจะได้รูปแบบนะคะจากประเทศไทยของเราก็เลยมีการจัดตลาดนัดนะคะช่วงตอนกลางวันนะคะเขาก็จะมีการจัดแข่งขันฟุตบอล แล้วก็ มีการ จัดแข่งขันการชกมวยแล้วก็มีการละเล่นหลายๆอย่างนะตอนกลางวันแล้วก็มี สรรพสินค้านะคะหลายๆอย่างและสิ่งของขายหลายๆอย่างนะคะแล้วก็เป็นอาหารไทยนะคะหลากหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่ง เป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ผู้คนอาศัยอยู่มากมายนะคะแล้วคุณนกเชื่อว่าตลาดนัดนะคะเขาเริ่มตั้งแต่วันพุธนะคะและจะสิ้นสุดวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์วันนี้ก็คือวัน นี้คือวันศุกร์นะคะคุณนกก็จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวนะคะซึ่งตอนกลางวันเขาจะมีการจัดแสดงนะคะการชกมวยการแข่งขันแล้วก็มีการขายสินค้ามีการอาหารไทยนะคะ หลากหลายชนิดนะคะส่วนตอนกลางคืนเขาก็จะมีการละเล่นอีกนะคะ ก็คุณนกก็จะพาทุกท่านนะคะพลัง FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะเราจะไปท่องเที่ยวเมืองซวงสวรรค์กันนะคะ ไปดูตลาดนัดของเขานะคะเพราะเมื่อคลิปที่ผ่านมานะคุณนกได้ทำคลิปพาทุกท่านนะพลัง FC ของคุณนกนะคะไปท่องเที่ยวเมืองแรดวิกนะคะแรดวิกนั่นก็คือตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุด มีของขายมีอาหารการกินเยอะมากมายมีผู้คนมากมายคุณนกได้ทำคลิปเลยใช่ไหมคะนั่นคือตลาดนัดแรดวิกนะคะแต่วันนี้นะคะคุณนกจะพาทุกท่านนะที่ติดตามคุณนกอยู่พลัง FC ของคุณนกไปตลาดนัดที่ซวงสวรรค์นะเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งนะของประเทศสวีเดนนะคะเราไปดูตลาดนัดของเขาเลยค่ะแล้วไปดูการละเล่นของเขาว่า จะเหมือนที่เมืองไทยจัดหรือเปล่าแต่งานนี้นะคะเป็นงานไทยนะคะเป็นไทยปาร์ตี้นะคะก็จัดตลาดนัดเหมือนคนไทยเลยนะคะเราก็ไปดูกันเลยนะคะว่ารูปแบบของเขาจะเหมือนของไทยหรือเปล่านะคะติดตามคุณนกเลยค่ะ ติดตามคุณนกไปท่องเที่ยวเลยนะคะ เราไปท่องเที่ยวเมืองซวงสวรรค์ด้วยกันนะคะซวงสวรรค์นะคะ ติดตามคุณนกเลยค่ะไปกันเดี๋ยวนี้เลย โอเคค่ะ ค่ะ คุณเพื่อนๆคะตอนนี้คุณนกก็ อยู่บนรถแล้วนะคะ เรากำลังเดินทาง กัน ตอนนี้คุณนกกำลังเดินทางไปที่เมืองซูงสวรรค์นะคะ เราจะไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ พลัง FC นะคะที่ติดตามคุณนกอยู่ ติดตามคุณนกเลยนะคะ ไปดูเมืองสวงสวรรค์ว่า เขา จะ เป็นเมืองที่น่า ท่องเที่ยวและเป็นเมืองที่สวยงามขนาดไหนนะคะ เราจะไป ดูกันนะคะว่าเมืองสวงสวรรค์นะคะ ว่าจะเป็นเมืองที่สวยงามแล้วเป็น ตอนนี้เราอยู่บนถนนเอเซกตันนะคะ ก็คือถนนหมายเลข 16 นะคะ ที่กำลังมุ่งหน้า ไปสู่เมืองสวงสวรรค์นะคะ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะคุณเพื่อนๆ ก็จะถึงนะคะ แล้วคุณนกก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมตลาดนัดนะคะ แล้วก็ไปชมเมืองของสวงสวรรค์ด้วยนะคะว่า เมืองนี้จะมีทัศนียภาพสวยงามขนาดไหนคะ ติดตามกันเลยค่ะ ไปท่องเที่ยวกับคุณนกเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนถนน A16 นะคะ ค่ะคุณเพื่อนๆคะตอนนี้คุณนกก็ มาถึง คุณนกไม่ทราบชื่อนะคะเพราะว่า ภาษาสวีเดนค่อนข้างที่จะจำยากนะคะแต่เราวิ่งรถมานะคะตอนนี้เหลือระยะทางอีก100 กิโลเมตรนะคะเราก็จะถึงสวงสวรรค์นะคะ ตอนนี้คุณนกก็รู้สึกหิวนะคะก็เลยจะ รับประทาน อาหารว่างนะคะนั่นก็คือสมอลกอตนะคะ ขนมปังแล้วก็มีหมูควิงก้านะคะแล้วก็ มี ชีสนะคะ ก็จะดื่มกับโอวัลตินนะคะเพราะว่า อากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ คุณนกก็ ขับรถมาประมาณ มันเป็นระยะทาง200กว่ากิโลนะ235 กิโลนะคะตอนนี้เหลือระยะทางอีก100 กิโลเมตรนะคะเราก็จะถึงสวงสวรรค์นะคะ คือจุดหมายปลายทางของเรานะคะนั่นก็คือตลาดนัดไทย นะคะที่จัดขึ้นทุกๆปีนะคะตอนนี้คุณนกก็ ต้องขอ ทานอาหารก่อนนะคะ fika นะคะภาษาสวีเดนก็คือ fika นะคะ เดี๋ยวเราไปถึงที่งานนะคะคุณนกก็จะไปหา อาหารไทยทานอีกครั้งนะคะ มื้อเย็นนะคะ ก็กะว่าจะทานอาหารไทยเต็มที่เลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ทานอาหาร fika อาหารว่างๆไว้ก่อนนะคะ smörgås นะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Fortsätt rakt fram till Paviljongvägen.
ค่ะคุณเพื่อนๆคะตอนนี้คุณนกก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ คุณนกได้จอง โรงแรมไว้แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไกลจากสถานที่ที่เขาจัดงานนะคะ ก็คงจะเดินไปไม่ได้นะคะ ก็ค่ำคืนนี้นะคะ เย็นนี้นะคะ ก็คงต้องใช้รถนะคะ ตอนนี้เรากำลังติดต่อนะคะ ติดต่อประชาสัมพันธ์ของ โรงแรมอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นไปนะคะ ไปที่ห้องพักนะคะ ไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็ จะขับรถออกไปที่งานอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ ทราบเลยนะคะว่างานอยู่ที่ไหนนะคะ จะไกลจากที่นี่ขนาดไหนนะคะ ก็คงจะไกล คุณนกคิดว่าคงประมาณสัก 2-3 โลค่ะ เพราะว่าเราขับรถผ่านเข้ามาในเซ็นทรัลเข้ามาในตัวเมืองเลยใช่ไหมคะ แต่โรงแรมที่พักที่เราจองนะคะ มันอยู่นอกเมืองนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็โอเคเรามาถึงที่พักเลยนะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะคะ คุณเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังติดต่อ กับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงแรมอยู่นะคะ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณนกก็จะต้องขึ้นไปดูห้องด้วยนะคะ ที่จองไว้นะคะ ก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ถึงจะไปตลาดนัดกันนะคะ ก็จะไปหาอาหารทานนะคะ เพราะว่าคุณนกเริ่มหิวแล้ว อยากจะทานหาอาหารเป็นอาหารไทยนะคะ รสจัดๆอย่างเช่นส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เส้นตำแล้วไม่ก็หมูย่างไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปค่ะ คุณเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่ รอการติดต่อกับประชาสัมพันธ์ของทางโรงแรมนะคะ เราก็มาพูดคุยกันเลยเนาะ คุณนกก็ จะขอพูดที่สถานที่นี้เลยนะคะ ที่จอดรถ เพราะว่าคุณนก ก็ไม่มั่นใจนะคะ ถ้าเข้าไปถ่ายทำคลิปวิดีโอที่โรงแรมมันจะเป็นสงวนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ มันจะเป็นพีวอดเป็น มีกฎหมายคุ้มครองหรือเปล่าคุณนกไม่ทราบนะคะ คุณนกก็เลยต้องขอพูดคุยกันตรงนี้เลยนะคะ ก็เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอคลิปกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะเข้าไปที่งาน คุณนกก็จะ ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้กับทุกท่าน ได้ เห็นว่า งาน ลืมอีกแล้วภาษาไทย ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ จะเหมือนที่เมืองไทยเราจัดหรือเปล่า แล้วก็ งานปาร์ตี้ตอนกลางคืนนะคะ ว่าจะมีวงตีอะไรมาเล่นบ้าง จะมี การละเล่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณนกก็จะ ไป ถ่ายทำนะคะ จับทุกช็อตนะคะ ก็จะไม่ให้มัน คาดสายตาไปได้นะคะ ก็จะโชว์เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ก็จะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆรับชมกันกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam จนจบคลิปนะคะก่อนอื่นคุณนกต้องขอโทษขออภัยต่อทุกท่านนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่มันไม่สละสลวย ใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้องหรือใช้คำพูดที่มันผิดพลาดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยต่อทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอ กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ